ลำไยต้นนี้สิบ่ตายบ่
มันยังก่อน
นี่ต้นนี้คือเป็นเหี่ยวเติบๆ
ใบยัง ตายแล้วครับมันนั่นมันหัดมันโดนมันตายดิซุ่มมันนี่
เห็นไหม มันต้นพุ่นยังซื่นอยู่ต้นนี้เหี่ยวเติบๆ
สวัสดีพี่น้อง FC ผู้ถาเบิง รัฐบาลสูตรคัมภีร์เด้อพี่น้องเด้อ วันที่16 พฤษภาคม เขาตะวิ่งพี่น้องเขาตะวิ่ง3ลูด คัมภีร์หนึ่งเขาวิ่ง3คัมภีร์หนึ่งเขาวิ่ง3ลูด วิ่ง3ลูดจับคูบ่เขาพี่น้องจับคูลูด แต่ตะวิ่ง เสี้ยนวิ่งทั้งหลายกับว่าผิดพลาดดอกเนาะ ไอ้วิ่ง3จับคูก็มีอยู่38 52 78วิ่ง3ลูด3ตัวกะ538สูตร2กะ คัมภีร์2กะวิ่ง คัมภีร์2กะวิ่ง ลูดเก้า ก็เขาเก้าเนาะเขาเก้าล่างเก้าเก้า วิ่ง3กับเขา03บน อยู่คนละสูตรได้พี่น้องเด้อ คัมภีร์หนึ่งคัมภีร์2เจ้ากูกับ35 38 67 97 98 3ตัวกับ3 9 7ผิด ได้ตะวิ่ง จับไม้จับไม้วันที่10วันที่1 มิถุนายน จับไม้คัมภีร์หนึ่ง บนลาง บนลางจับไม้ เลขเคียงบนลางจับไม้ โอ้ตัวหนังสือปนอีมินีตัวนี้บนลาง คัมภีร์หนึ่งบนลาง จับเลขเคียง เลขเคียง เลขเคียง7 8 9เลขเคียง7 9 8เลขเคียง7 9 8 790นี่ละพี่น้อง7908เอา4โตยังมี4โตได้พี่น้องเด้อ7908 79 08เลขเคียง เลขเคียง 79 08เลขวิ่ง ให้สองตัวพี่น้อง วิ่งสองตัว วิ่ง 0กับ7พี่น้อง0 7เด้อ0วิ่ง7วิ่ง0วิ่ง7ลูด ลูด 0 7ลูด จับคู่ จับคู่ จับคู่0 0 7 0 7 0 7 7 4 7 4 7 4 7 4 9 9 0 9 0เอา 9 0 9 0 9 0 9 0แล้วก็ 90 08 08 08พี่น้อง 08โอ้เขามาจอดกันครับเนาะจอดก็บ่เป็นหยังที่เนาะเข้าใจอยู่ บ่เป็นหยังเลขวิ่งกับเลขบ่วิ่งมาติดกันละพี่น้อง แยกกันบ่ได้ เขียนห่างไป ตำหัน เอาจังสี่พี่น้องตัวนี้เอาออกไปก่อนเนาะ นี่ เอาไปซะตัวนี้ แล้วจักหน่อยก็เอามาพี่08เอา08มาพี่สิได้เพิ่มอีกคู่หนึ่ง08 08 08 4คู่ เอาซ้ำนี่ละ เลข3ตัวกะ จัดไป 407 07 407 407เอา4ใส่อีกตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยตัวนี้ลืมตัว ใส่บกครบใส่บกครบพี่น้อง ใส่ขาดไปตัวหนึ่ง เลขวินไหมเลขวินมีหาตัว หาตัวหนึ่งลืมไปโอ้ยลืมหา มีหาตัวหนึ่ง เขาบกครบพี่น้องเอ้ย เขาบกครบเขาบกครบ อย่าเลขวินพี่น้อง จับกันเอาเด้อผู้ใดมักจังไดกะ มีหา บ่แมนบ่แมน มีหาตัวนี้มีสี่มีสี่พี่น้องบ่แมนมีหาเอาสี่ ลงไปแล้วล่ะสี่ตัวนี้สี่ หาบ่มีจักเทียหาเอาออกไปตัวนี้หาเอาออกไป เลขวินสี่พี่น้อง สี่ เปื่อนไปหมดเนาะพี่น้องเนาะเอาจังสีละ เลขวินมีซ้ำนี่ แล้วก็ เลขสามตัวก็มี47 407แล้วก็ จัดให้อีกตัวหนึ่งเนาะ สองตัวนี่บ่จัดเอาซ้ำนี่ละ บ่ต้องเอาไปหลาย มันสิ ปวดหัวเอาซ้ำนี่เอาซ้ำนี่พอ กลมเน้นกลมเน้นเนาะเอา เด่น เดี๋ยวได้07 07ตัวเด่น
จักเพิ่นอยู่ไส
แล้วก็07ก็ กลมเด่นกับ07พี่น้อง ฟันเลยพี่น้องฟันเลย07 07ตัวล่อง74กับฟัน ล่องเป็นตัวล่องทั้งนั้นพี่น้อง
ไปหยังมาเป็น
อันนี้ฟันเลย407
เบิ่งดวงไปหยัง
หมุนกลับ6ประตูนี่ได้พี่น้องเด้อ3ตัว หมุน6ประตูให้แน่ หมุน6ประตูให้แน่ บน
เห็นเหี่ยวไก่
47
อืม
แล้วบัดนี้ก็
อืม
คัมภีร์สอง คัมภีร์สองมีคัมภีร์สองบนราง
ว่าอยู่ ถามเพิ่นเสื้อจางมัน
บนราง
มันอยู่นำครูเพิ่นไง
บนราง
เออ
อยู่เคียง
ฮ้อน
มันบ่ฮ้อนตัวนี่
อืม
เย็นกว่าอยู่บ้านในบ้านอยู่
เคียง 0
อืม
ผู้หนูยืมจานนี้เด้อค่ะ
0 เอา
ยายอ้วนเพิ่นขายปลานิลไป
0 2
อ้วน
2
ยังอยู่ข้างทางขายปลานิลอยู่
4 0 2 4
อืมมันเข้าขาย
4
ต้นพะเยาวา
6 4 6 4 6 0 2 4 6 0 2 4 6อันนี้บ่สะอาดไปได้นอกกระดาษเนาะเบิ่งเอาพี่น้อง บ่งามปานใด2 4 6 จับคู่
เอาหนึ่งก็ได้ครับ อืม
จับคู่
อืม
0 2
ผู้เพิ่นเฮ็ดวิดีโอ เพิ่นเฮ็ดอันวิดีโอหวยเพิ่น
0 2
อืม เทิงรัฐบาลเทิงลาวเทิงฮานอยอิหยัง
0 2
หลายอันนะ อ่า
0 2
อิหยังอัน
0 2 0 4
ผู้ใดให้มา
0 4 0 4 0 6
อืม
0 6 0 6 0 6แล้วก็ มี4 คู่5คู่4คู่
อืม แล้วซื้อหยัง
จับมันแปลกมันติดออกมาตัวหนึ่งคือ4 7
ปิยกร แสง
4 7 3ตัวจับ
อืม
2 0
แล้วเกิดวันหยัง
6 วิ่ง วิ่ง 0วิ่ง6 0 6
ไปเฮ็ดงานหรือไปอยู่พุ่น อืม
0 6วิ่ง0วิ่ง6
ยังสิถามในครอบครัวบ่
วิ่ง0วิ่ง6อันนี้ ของ คัมภีร์2ได้พี่น้องเริ่มเขียนเลข2ใส่นี่2อยู่นี่นี่2
ลูกจักคน มีชื่อมานำบ่
อันนี้มี4ตัวอันนั้นมี5ตัว จับคู่แล้ว จับแล้วตัดแล้วพี่น้องบ้านนี้ วิ่ง0วิ่ง6พอเริ่มเอา
เป็นหยัง
3ตัวใส่น้ำอีกตัวหนึ่งเนาะอีกหางหนึ่งพี่น้องใส่2หางอันนี้2หาง2หาง ระวังใส่สีเตรียมเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ชายเนี่ยเป็นน้องลา
5
ผู้ชายเป็นน้องลาผู้หญิง
0 2
ผู้ใดลูกกก
5 0 2
ผู้คิดปีว่าลูกกก
5 0 2
ผู้น้องชื่อหยัง
วิ่ง
ชื่อเอ
6 0กับ6โหลด โหลด0โหลด6โหลด โหลด0โหลด6โหลด0โหลด6กลมเด่น06ฟันล้าน02ฟันล้าน ตัวล่อง ล่องเด่นล่องเด่น3ตัว ฟันล้าน ฟันล้านนี่ตัวล่อง เอาแคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อไผเข้ามาแล้ว ไผเข้ามาเบิ่งมาเชียร์มาแชร์แล้วก็แคปหน้าจอ เอาไปพิจารณาหาลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อ หาลอตเตอรี่ มาตักออกมาแล้วลอตเตอรี่ยังสิ เต็มแผงอยู่ มาตักมาเมื่อนี้ละลอตเตอรี่เบิ่งส่ง แล้วก็ 0 9 3 4
ไปอยู่จักปีแล้ว
1 8
อืม
3 8 7 5
ลูกนี่ได้กับคนไทยหรือฝรั่ง
ปูขุน
อืมเลยใส่นามสกุลนี่ อืม
ปูขุน
เพราะว่าที่แรก ไปพ่อไปอยู่ก่อน ก็เลยเอาลูกกับเมีย
ปูขุน
อืม
ไปนำก้นเราบัดนี้คล้ายๆว่า ต่างคนต่างมีใหม่นี่ล่ะ
อืม
มีใหม่แล้วก็ทั้งสองฝ่าย
เอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอพี่น้องเอ้ยมาแล้วก็ได้ผู้ใดบ่ทันมากหัวตะเขามาใหม่กะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ สุดคัมภีร์ มีคนรอคอยหลายอยู่
พอได้ได้เมียคนไทย
เที่ยว <clears throat> ที่แล้วก็ได้แต่วิ่งเนาะวิ่งแตกเต็มเต็ม ได้วิ่งอย่างละโต
ติดต่อกันอยู่
เที่ยวนี้วิ่งอย่างละสองโตพี่น้อง
อีแม่ก็ได้ไหม
เอา <clears throat> สูตรคัมภีร์เงินล้านพี่น้อง วันที่1 มิถุนายน
ลูกสาว
บนรางสูตรคัมภีร์หนึ่ง เลขเคียงมี 4 7 9 0 8 จับให้รูด
เพิ่นให้ถามหยัง เอาบ่อยู่
0หลุด 7ได้พี่น้องเด้อ
เอาบ่อยู่
จับคู่คือ07
เพิ่นเอาบ่อยู่แล้ว
74 90 08
ยังว่าเพิ่นให้ถามหยังอยู่
3 โต
ว่าลูกสาวนี่เอาบ่อยู่แล้ว
จัดไป สูตรคัมภีร์หนึ่ง มี4คู่เด้อพี่น้อง3ตัวจัดไป407 6ประตูนี้เด้อพี่น้องเด้อเลข3ตัว407
บ่ราบรื่น
กลมเด่น
ของไผของแม่ ของลูกสาว
กลมเด่น
ของลูกสาวนี่บ่
07 ตัวเดียวกลมละ07ล้านพี่น้อง ตัวร่องเด่นกะ
เออ
74 90 08
บ่ราบรื่นเด้อเรื่องงานเรื่องธุรกิจของเพิ่น
คัมภีร์สอง
เพิ่นเฮ็ดอยู่ บ่ราบรื่น
คัมภีร์สองกะ
มีแต่แม่ไปบินช่วย
มีสี่โตพี่น้อง มีสี่โตก็มี
แม่น
เลขเคียงมีสี่ตัวก็0 2 4 6จับคู่
เป็นนำโชค
0 2 0 4 0 6
เป็นนำโชค
4 7
กับนำปัญหากับปัญหาเข้ามาใน
จับรูดศูนย์รูดศูนย์รูดหกพี่น้องรูด
ก็ลดลงหมดซุอัน
ศูนย์รูดหก สามตัว206 502พี่น้อง กลมเด่น ล้าน02ล้าน06แล้วพี่น้องได้
แก้ไขบ่ได้
ให้พี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคน จด <coughs> แคปหน้าจอไว้เด้อ ไปหาซื้อเฝ้าไปหาซื้อลอตเตอรี่เฝ้าไปหาเร็วๆมันสิตันก่อนมันสิหมดก่อนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเห็นแล้วก็เฝ้าไป มีสองสุดนี่ละ
ราบรื่นมีแต่คนก็สิน้อยลงน้อยลง
แป ดหาง สองสุดก็ได้เฝ้าไปหาลอตเตอรี่เฝ้าไปจับใจไว้ซะกันเห็นแล้วเห็นคลิปนี้แล้วก็เฝ้าด่วนๆเด้อให้ FC ทุกคู่ทุกคน โศกโศกมันมัน คัมภีร์เคยแตกตะดนแล้วก็แตกมาเรื่อยแล้วพี่น้องแตกไปแตกมาอยู่นี่ละ คัมภีร์ก็ได้เดี๋ยวที่แล้วว่าแตก ได้แต่วิ่งนะพี่น้องเนาะไปเขาวิ่งกะ มันนั่นละมันนั่นละพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้กับมันอีกจับคู่ให้
ชีวิตเพิ่นมันเข้ามา
กะ ให้ FC ทุกคู่ทุกคนโชคดีเด้อสุขๆมันๆกัน
เกี่ยวกับ
เงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บจะจนกันเด้อ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดี
เพื่อมันสิแตกก็คือ